อร่อยมาก
หมดแล้ว
โอ้
มาก
โอเคนะ
ไปนะ อาวินจ๋าวันนี้มาร่วมงานกับ Nespresso
ครับผมก็
กับคอลเลคชันใหม่
ใช่ครับ Taste the Summer Smoothie นะครับ Taste the Summer นะครับ with Nespresso นะครับผมก็เป็นจริงๆ ต้องขอบคุณ Nespresso มากครับ ที่ไว้วางใจทั้งแบรนด์ผมด้วย แล้วก็ตัวผมด้วยนะครับ ที่ให้มาในงานวันนี้นะครับ
ให้ยืม insert
มันจะจังหวะมันจะพอดีอะไรขนาดนั้น
โอ้ย
ครับผมแบรนด์สุรีครับฝากด้วยครับ
เห็นไหม สุรีมันเลิศจริงแล้วแล้วเราชอบชื่นคอกาแฟอยู่แล้ว
ใช่ครับเราเป็นสายกาแฟอยู่แล้วครับ
อืม
ก็ก็เป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟทุกวันคือตื่นมาเนี่ยก็คือจะต้องสั่งกาแฟหรือว่าทำกาแฟกินอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะกินอีกแก้วหนึ่ง
กับคอลเลคชันใหม่เขาก็มีความ summer ขึ้น
ใช
มี่ทั้งแบบเครื่องแบบนี้เรา
ใช่ครับ
ชื่นชอบไงบ้าง
คือจะเป็นการ collab ระหว่าง Nespresso กับ Pantone นะครับ แล้วก็ collab กับ Souri ด้วยนะครับผมก็จะเป็นมี สอง รสชาติหลักๆครับ ก็คือ Sunny Almond นะครับผม แล้วก็มี Coconut Tropical ครับ
อืม
ใช่
กินกับซูริก็คือเลิศ
เลิศมากสุดๆเพราะว่าเพราะว่าสองรสชาติของ
ฝากแฟนๆเออ
Nespresso ที่ทำมาเป็นของคอลเลคชันนี้ครับ เราทำเรา develop รสชาติใหม่ของ Souri ด้วยเพื่อมา pairing กับตัว Nespresso เลยครับ
ซึ่งมันเลิศจริงได้ลองแล้ว
เป็นไงฮะอ่า
อร่อย
feedback
จริงไหมอ่ะฝากแฟนๆฝากแฟนๆของเนสโก้เนสโก้หน่อย
ได้ครับ ครับผมได้ครับ ฝากด้วยนะครับแฟนๆกับ Pop Up Store ที่นี่นะครับ ที่ Central World นะครับของ Nespresso นะครับ ก็ยังไงก็มากันเยอะๆนะครับ
อืมอ่ะล่าสุด
ครับ
dance ค่ะ dance comeback นะ
ค่ะได้
ค่ะ dance comeback เป็นไงบ้าง
ครับผมก็ตื่นเต้น
เออ
เป็นเป็นอีกงานหนึ่งที่เราตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบเป็นงานเหมือนเป็นงาน festival ครับก่อนหน้านี้เราจะไปแบบงานของเราเป็นคอนเสิร์ตของเราอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้ก็เป็นแบบศิลปินรวมๆแล้วก็ยังมีความตื่นเต้นอยู่ครับ
ได้ เออวินเขากล้าวใจแฟนๆแล้วแบบว่า step คุณ
เข้าใจเหรอ
step step ขา dance ไงขา dance วินเมธวิน comeback แล้วไง
ครับผมก็ต้องซ้อมอีกเยอะต้องต้องฝึกอีกเยอะครับผม
เออมันมันเป็นไงบ้างแบบว่านานๆทีได้แบบว่า
มันก็จะเก่งๆหน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะนับตรงจังหวะอ่ะหนึ่งสองสามอยู่ในใจอะไร
เออ ต้องต้องนับ
ใช่เพราะมันแบบว่ามันตื่นเต้นมากพอขึ้นไปแล้วแบบพอเรายิ่งรู้ว่าแบบโอเค
เออเออ
งานเนี้ยมันจะมีเต้นอ่ะ
ได้ใช่
มันยิ่งแบบตื่นเต้นกว่าเดิมใช่ครับ
หรอ
อย่างตอนรับล่ะคะที่เขาบอกว่าต้องมีเต้น
เขา
อะไรนะครับ
คิดหนักไหมตอนที่เขาบอก
เราก็นับเลยหนึ่งสองสามตั้งแต่ใต้เวทีจนขึ้นมาครับ
มีลืมทงลืมท่าบ้างไหมพี่วินเอ๊ะ
โอ้โหไม่เหลือครับแล้วเรา
ไม่เหลือ
mix มั่วเลยครับบนเวที
เออ
เนียนเนียนไปเนียนไปคน
เฮ้ยแต่ด้วยแต่ skill เราก็คือเอาตัวรอดได้
คนดูดูไม่ออก เอาตัวรอดครับ
งานหน้ารับอีกนะคะ
เออ
อะไรนะครับ
งานหน้าอีกไหมเต้น
โอ้
โอ้
ย
ย
พักก่อนดีกว่าครับผม
เอาเบรกบอกบอกผู้จัดการเบรกงาน dance แล้วเหรอ
งาน dance เดี๋ยวขอซ้อมอีกนิดนึง
<laughs>
แต่แฟนๆในทวิตเตอร์คือชอบ
เออ
โฟกัสทั้งแบบ
หรอ
ใช
ครับ
่
dance
ครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับที่คอย support เราตลอดไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคอนเสิร์ตเดี่ยวของเราหรือว่าจะเป็นงาน festival ก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับมีแฟนต่างชาติด้วยทั้งแฟนไทยแฟนต่างชาติเลยครับก็ต้องขอบคุณทุกคนครับ
เฮ้ยแต่เราต้องไป up ต้องแบบ skill เราต้องเพิ่มเลเวลแล้วใช่ไหม
ต้องเพิ่มแล้วเดี๋ยวจะฝึกท่องไปจากบ้าน เพราะอันนั้นแบบว่าท่องหนึ่งสองหนึ่งและสองและสามอะไรอย่างเงี้ยมันยังงงอยู่ไงเออมันนับจังหวะอยู่
แค่ขยับตัวแฟนๆก็
ก็กรีดแล้ว
อ๋อครับก็
รู้สึก
ครับ
เออรู้สึกไหมว่าตัวเองแบบเฮ้ย up level มา อีกอีกเป็นวินเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึงละ
ก็ถ้าไม่มีเต้นนะ <laughs> ก็ตื่นเวทีน้อยลงดีกว่า แล้วก็รู้สึกว่าเราแบบอยาก enjoy แล้วก็อยากส่ง
เออ
energy บวกๆให้แฟนๆครับ
อ่า
เราให้คะแนนการเต้นเราเท่าไหร่
ทำไมพี่ขยี้จังเลยเนี่ย ผมคิดว่าจะไปเรื่องอื่นซะแล้ว
พี่ไม่รู้เรื่องใจ
ไม่จบด้วยเหมือนวนอยู่ตรงนี้กลับมาผมพยายามจะส่งออกไปข้างนอกมาอีกแล้ว ไป
พี่ไม่ได้ตั้งใจ
ครับผม ผมให้สิบเลย
เออ
เต็มร้อย
เลิศ
ครับก็พัฒนาเยอะครับก็เรียนเรียนเต้นอยู่เรื่อยๆครับ
เออ
อาจจะเราดูซิงเกิลหน้าเนาะอาจจะแบบอีกเห็นนะวินเราเริ่มไงเราเริ่ม
ยังอีก
ยัง
จะเอาให้ได้
เอออ่ะเปิดตัวหนังล่าสุด
ครับ ใช่ครับเปิดตัวหนังครับ
อันนั้นก็แบบเฮ้ยกระแสตอบรับดีมาก
ใช่ตอบรับดีมากครับ ก็คือทุกคนชอบมากทุกคนแบบว่าตอนแรกก็ดู trailer ก็อาจจะยังแบบไม่มีภาพในหัวว่าเออหนังมันจะเป็นแนวไหน แต่ว่าทุกคนที่ไปดูก็บอกโหสนุกมาก แล้วก็แบบรู้สึกอินกับบทมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับกับเรื่องราวครับ ก็อยากจะชวนเชิญทุกคนไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันครับ Under Parallel Sky ครับ
แล้ววินได้เป็นหลายคนใช่แหละเอ้ยไม่ใช่หลายคนหลายรูปแบบ
หลายรูปแบบใช่ครับเป็นเป็นรูปแบบใหม่ๆที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนแน่นอนครับ
หลายรูปแบบมาก เออ แบบโอ้โหเละสุดก็มีนะ ใช่ไหม
<laughs> อะไรนะ
แบบว่าสภาพสภาพหลายๆสภาพ
ใช่ครับหลายๆลุค
คนที่ไม่นึกว่าวินจะเป็นไปได้
ใช่ครับก็ก็ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องไปรับชมครับ
โอ้ challenge ตัวเองอยู่นะกับโปรเจกต์นี้เหมือน
challenge มากเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยากมากๆคือหนึ่งคือแบบเรื่องภาษาเลยเป็นภาษาอังกฤษแบบแทบทั้งเรื่องเลยอย่างเงี้ยแค่ภาษาไทยเราก็ไม่รอดแล้วอะ <laughs> เราก็เลยรู้สึกว่า พอเป็นภาษาอังกฤษอีกเราก็ยิ่งแบบต้องทำการบ้านหนักมากๆ แล้วก็แบบเรียนเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มทุกคิวเลยที่แบบว่าเราต้องเข้าซีนอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในเรื่องของ acting ด้วยเป็นบทบาทที่เรายังไม่เคยรับ แล้วก็ยังไม่เคยเล่นที่ไหน
โอ้แล้วเพิ่มฐานแฟนคลับศิลปิน
ใช
ทางเอเชีย่ก็อีกเยอะเลย
ใช่ครับก็ฉายทั้งหมด แปด ประเทศครับยังไงแฟนๆที่อยู่ในประเทศต่างๆ
อืม
ก็สามารถรับชมได้เลย
พอมัน พอมันเป็นเรื่องแรกอะค่ะมันภูมิใจแค่ไหนวินเรื่องแรกในการที่ได้ร่วมกับ
ระดับเอเชียอย่างนี้
โอ้ภูมิใจมากครับ ก็เป็นเป็นหนึ่งความฝันของผมเลยที่ผมบอกตลอดว่าแบบผมอยากร่วมงานกับศิลปินต่างชาติ แล้วก็เป็นโปรเจกต์ international ครับวันนี้ก็เหมือนเราสำเร็จไปแล้วหนึ่งโปรเจกต์อะไรครับก็ดีใจมากๆที่feedback ดี แล้วก็ทุกคนที่ไปรับชมชื่นชอบจริง
อืมหลังจากนี้จะมีอะไร ที่เป็นแบบว่า global ให้เราได้เจออีกไหม
ๆเราก็รอติดตามรอติดตาม
เก็บเก็บเก็บเซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนๆอีกหรือเปล่า
เอ่อรอติดตามดีกว่าครับ จริงๆมีอีกหลายโปรเจกต์เหมือนกันที่
มีแน่นอน
อุบไว้ก่อนครับ
พรุ่งนี้เลย
อ่ะเร็วไปไหม
<laughs> โอเค
ได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะวี